สวัสดีก่อนสวัสดีจ้าน้องนิชายมาเที่ยวสวนหนองค้อที่เขา กำลังนี่ทำใหม่เลยสวยๆเลย เดี๋ยวไปดูกันปะ น้องนิชายจะไปอะไรนะ ไปดูสไลเดอร์ใหญ่ใช่ไหมลูก ใช่ไหม ไป สไลเดอร์ใหญ่มาเดิน
So when you see another car.
ไปนู่นแล้วไปแม่จับพ่อไปเดินไปนู่นเลย บอกแม่สิ แม่ปัน ไปดูสไลเดอร์ใหญ่กัน อะไรนะ ให้พ่ออุ้มก่อนไหมลูก ไป เหนื่อย อ๊บ
ว้าว ใกล้ถึงแล้ว
สไลเดอร์มีคนเล่นอยู่ไปนู่นน่ะ เดี๋ยวไปหาพี่ไรเดอร์
พี่วิน เหนื่อยเปล่า วันนี้จะวิ่งกี่โล
ไม่วิ่ง
ไม่วิ่ง จริงเปล่า
อ่า
น้องดีไซน์ใกล้ถึงยัง
ไหนสไลเดอร์ใหญ่อยู่ไหน บอกแม่สิ ชี้สิชี้สิ
อยู่ตรงไหนคะ โอ้อยู่ตรงนู้น เดี๋ยวเราไปดูกัน
อะไรนะลูก
อ๋อพี่สินล้ม
พี่ดินล้มเหรอพี่สีล้มเหรอ
พี่สินล้ม
พี่ล้มเหรอ
ขับนั่งเลย ฝั่งนี้ฝั่งนี้เต้น
พา เด็กๆมา ออกกำลังกาย
ฝั่งนี้ พ่อเดินนู่นแล้ว
เล่นไหม เล่นกับตา
อย่างใหญ่เลยถ้ามีเป็นน้องนะโคตรสนุกอ่ะ
สไลเดอร์เปียกไหม สไลเดอร์เปียกไหมลูก หืม
ไม่เปียกโอ้มีชื่อเกาะด้วย
เกาะอะไร
เกาะอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
จริงเปล่า
เกาะลอยดีชายบอกเกาะลอย
ตรงนี้ไม่ใช่เกาะลอยค่ะ
ไม่ใช่ลูกสวน
อันนี้เป็นสวนสุขภาพหนองค้อ
หนองค้อ หนองค้อ ใช่พูดใหม่ หนองค้อ
โอ้โห พี่ศิลป์ถึงก่อนเพื่อนเลยวนวนกลับมารับน้อง
ดูรถด้วยนะพี่ศิลป์รถมา
ขอน้ำ
ศิลป์ดูรถด้วย
พี่ศิลป์มานี่มานี่เร็ว เด็กๆ <laughs> วันนี้พาเด็กๆมาออกกำลังกายกัน อืม เจอพี่นักวิ่งด้วยนะคะทุกคน แอบดูสาวๆกัน ว้าว
หนูเล่นแบบนั้นเป็นนะ
จริงเปล่า
จริง
นู่นนู่นเราต้องไปเล่นอันนู้น สไลเดอร์ใหญ่มาก
เดี๋ยวตรงไหนอะ
นั่นไง แต่ว่ามันเข้าทางไหนพี่วินดูสิ
ไม่เห็น มันมีตาไคร่ขึ้น มันตาดี
อ๋อต้อง
ตอนนี้มันนี่ไงที่ตั้งอ่ะ เข้าหนูเห็นที่เข้าแล้ว
ตรงไหน
ตรงนั้น
ไปไปเราอ้อมที่ไปตรงนู้น
โอ้ยโคตรใหญ่อ่ะ เข้ายังไง เข้าเข้าเข้าในร้านอ่ะหรือว่าตรงมดใต้นี้
พี่วินบอกว่าต้องมุดใต้นี้นะคะทุกคน
เจอแล้ว
เจอแล้วเหรอ น้องดีไซน์ถึงแล้วค่ะ เราจะไปเล่นเครื่องเล่นตรงนั้นกัน
ไหนไปเล่นอะไรเล่นตรงไหน เล่นตรงไหน ไปตรงนู้น
แล้วเราก็เดินมาถึงทางเข้าแล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำชาย ฝั่งนี้เป็นห้องน้ำหญิงนะคะ ห้องไม่หก
ระวังนะ ระวังนะ
เดินดีๆ พ่อพ่อให้หลานจับหน่อยลงไม่ได้แล้ว กลัวแล้ว ไปไป
ถอยหลังลงสิ
ดูดูดูน้องนิชา พี่โอมเอาวางไว้เดี๋ยวน้าดู เดี๋ยวน้าดูให้ พี่โอมไปเล่นเลย
เอาแขนขึ้น ยกแขนขึ้น
น้องนิชาสไลด์ลงมาว้า เอาเอาพี่ศิล
พี่บินระวังนะเล่นดีๆนะลูก
โอ้โห มาแล้วมาแล้วมาแล้ว พี่วิน <laughs> พี่วินออกมาแล้ว
หนูนิ่มดาว ค่อยถอดรองเท้านะ
จริงดิ แต่น้ำปลาไม่เล่นอ่ะ ว้าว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 โอ้โห
อ๋ออยู่ตรงนู้นเหรอ
ไหนไหนพี่ศิลป์อยู่ตรงไหนยกมือสิ
ไปมอง
ขึ้นได้สิ
มาเร็วขึ้นมาเร็ว
เกือบตกแล้ว
ขึ้นไปหาพี่ดีๆไปหาพี่วินแล้ว
ไปพี่วินไปเล่นนู่นสไลเดอร์ไอ้สูงๆนู่นปะ
โอ้ขาติดแล้วขาติดแล้ว
แม่ก็บอกแล้วโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวใกล้ถึงแล้ว
มาเลยขึ้นมาเลยลูก
ที่มันเล่นสไลเดอร์มานี่
น้องนิชายขึ้นได้น้องนิชายขึ้นเองได้
เดี๋ยวหนูขึ้นไปค่ะ
มาลูกมาพ่อจับมือจับมือพ่อเอามาเลยลูกมาเลย
โอ้โห
เก่ง
นี่ไงนี่ไง
เอาเอา
ตกที่
น้องนิชายตกเดี๋ยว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 ขาขาขาติด
ฮะ
รองเท้าติดเดี๋ยวเดี๋ยวลูกแม่เอาออกให้
เดี๋ยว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 ไม่
มามามาออกได้แล้ว อึ๊บ น้องนิชายขาติดอ่ะโอ้โห เกือบขึ้นไม่ได้แล้วเปียกเปียกลูกพื้นเปียกไม่นั่ง เปียกน้ำ
โอ้ตรงนู้น นี่นี่น้องน้องไปแล้วน้องไปแล้ว
ไปสไลเดอร์ลงไปเลย
เอาน้องจะลงตรงนี้
แม่แม่แม่รับด้วย
ว้าว
ครับ
ว้าว พ่อจ๋ามาแล้ว พ่อจ๋ามาแล้ว
ถอดรองเท้าด้วยถ้าจะเล่นอ่ะ
เออเอาเอาพี่วินมาแล้วพี่วินอยู่ไหน นี่นี่พี่ พี่วินไม่ลงมารอน้องตรงนู้น
ตรงนู้นไหมลูกขึ้นบันไดไหมลูก
บันได
ขึ้นบันไดไหม ไปไปขึ้นบันไดดิ โอ้โหจะ มืดแล้วจะค่ำแล้วน้องดีไซน์จะกลับบ้านแล้วนะ น้องดีไซน์เล่นสไลเดอร์สนุกไหม
พี่ไปไหนพี่สินพี่วินไปไหนพ่อ
พี่ไปปั่นจักรยานลูกเดี๋ยวพี่มา สนุกไหม สไลเดอร์สนุกไหม โอ้พี่ไปอึโอ้พี่วินไปอึ จะมืดแล้วยุงจะมากัดแล้ว ให้แม่อุ้มแล้วก็ให้พ่ออุ้ม ดีไซน์สไลเดอร์ใหญ่เล่นสนุกไหม
สนุกไหมลูก
สนุกไหม
พยักหน้า
สนุก แล้วมาเล่นอีกไหม มาไหม
ไม่มา มาหรือไม่มา
ไม่มา
ไม่มาทำไมไม่มาอีกอ่ะ
ไม่ไม่มา